สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 นะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ นี่ก็คืออนุสาวรีย์ปักหมุด ทางรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านได้ทรงมาวางหมุดรถไฟตัวแรกไว้ที่นี่นะครับ ตอนนี้เราจะมาชมขบวนรถไฟนะครับ ออกจากสถานีกรุงเทพนะครับ ทดสอบระบบเบรกระบบห้ามล้อนะครับ รถจากอัลสตอม 4414 นะครับ เป็นขบวนรถชานเมืองกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ ขบวนที่ 379 16:35 นะครับ ออกจากสถานีกรุงเทพ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ